Facebook พ่อค้าขายของเก่าคนหนึ่งครับนำภาพโอ่งเซี่ยงไฮ้โบราณของนายพาดลชัยรักผู้พิพากษาสมทบศาลแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทองที่ถูกขโมยไปนะครับเมื่อคืนวานนี้เนี่ยนะครับก่อนนำไปโพสต์แล้วก็ขายให้กับลูกค้า ก็มีการเอาหลักฐานนี้มาที่ตำรวจภูธรเมืองอ่างทองใช้เป็นเบาะแสหาตัวผู้ก่อเหตุสุดท้ายครับตำรวจเนี่ยก็ไปล่อซื้อนัดแนะเข้าไปดูสินค้าภายในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพธิ์ทองที่อ่างทองเลยครับเมื่อตรวจสอบไปแล้วเนี่ยก็ไปพบโอ่งเซี่ยงไฮ้ที่ถูกโจรกรรมมาตั้งปะปนอยู่กับโอ่งอีกสองใบที่หน้าบ้านครับเจ้าของบ้านบอกว่ามีคนเอามาขายให้
ค่ะ
ทั้งสามใบนี่แหละ
อืม
มีคนยกมาขายสามใบสนนราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท ทีนี้ก็สอบถามขยายผลเรื่อยไปนะครับทีนี้ก็ทราบข้อมูลว่านายสราวุธอายุ สี่สิบ ปีเป็นผู้นำมาขายโดยให้โอนเงินผ่านบัญชีนางสาวมณีรัตน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งนางสาวมณีรัตน์เนี่ยเป็นภรรยา ต่อมาตำรวจก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านพักนายสราวุธครับอยู่ใกล้ๆกับวัดโลสุทธวาสที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองครับก็ไปพบมีโอ่งโบราณมีกระถางโบราณอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ไปพบอย่างนี้ก็ยึดทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานครับนายสราวุธยอมรับสารภาพบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับร่วมกับนายมด ซึ่งนายมดเนี่ยไม่ทราบนามสกุล
ค่ะ
ร่วมกันสองคนนะฮะและนายมดเนี่ยก็เพิ่งจะพ้นโทษมาจากเรือนจำด้วยไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ตระเวนขโมยโอ่งนะครับ ไปขโมยโอ่งทั้งที่วัดกลางราชคูที่ตำบลหัวตะพานไปขโมยตามร้านขายอาหารตามสั่งที่อำเภอวิเศษชัยชาญรวมไปถึงโอ่งโบราณของท่านผู้พิพากษาสมทบ ท่านพาดลด้วยฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะก็ไปขโมยมานะครับเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็เร่งติดตามตัวอีกคนหนึ่งก็คือนายมดมาดำเนินคดีแล้วถ้าหากว่าใครมีโอ่งโบราณหรือว่าทรัพย์สินของเก่าๆเนี่ยสูญหายไปนะครับทางตำรวจบอกว่าลองมาดูที่สภ.เมืองอ่างทองได้อาจจะเป็นของกลางที่ตรวจยึดมาได้อาจจะเป็นของท่านที่หายไปก็ได้นะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อฮะโอ่งตั้งอยู่หน้าบ้านเฉยๆเนี่ยอยู่ๆหาย
อืม
หาย
ไปเลยนะครับ
เช้ามาหายไปแล้ว
เออเก้าร้อยบาทไปขายได้เก้าร้อย
ค่ะ